นายอิสรภาพ คิ นิมานะ คินิมาน นายภูริทัศน์ภูรินัทคงมันดีมาก นาย อนนบ ปิ่นนพรัตน์จินปิ่นนพพันธ์ นางสาวณัฐาพรเกิดดำ นางสาวเบญจราช ปิ่นนพพันธ์ นางสาวพิมยาดากิติ สลาโลดสยาโลดนางสาวปาววัน อาจหารนางสาวปรางทิพย์ชมกฎ นายสมหมายปูนปั้น นางสาวสิริพรอินทรสนางสาวประกายเพชร รัตขุนทศ นายสศิวัฒน์ภูรินันทกุล นายสบัดเอี่ยมมาลา นางบัวภาเอี่ยมมาลา นางสาวอัญชลีวงวานวิวัฒน์ นางประภัยคำใบ นาง พัฒนัน พัทรนันคำใบ นางวิไลวรรณคำใบ นางสิริพรพรหมศาสตร์ นายเทียนคำพรหมศาสตร์นางสาวสุอมรีโกยลำ นางสาวอันธิกาเลืองรัตเลืองศักดิ์เดชา นายต้น แย้มลำนางสาวบุญแก้ว วงเขียด นางสาวมาเรียม แม็กเจอา นางสาวแววดาวชูขลำนายทรงพล จงธนกมล นางพัชรี บ่อง นางโอเลี้ยง ปันทวงศ์นางสาวสุภาวดีคำแหงพล นายชาติกระแสโสมนางบงกฎวงภาคกลางกุล นายประพัฒน์ทองผัดสุขนางสุรัตน์กิน มนทา นางหอมดวงใจนางสาวอ่อนดวงใจนางพิมพ์ดวงใจ นางสาวจิรดาบุญเจริญ นายสุพจน์บุญเจริญ นายอาทิตย์สายวันนางสาวเพียรวันมนตรีสถิตกุลเด็กชายกฤษดาสายวัน นางสาวพรวรินทร์มนตรีสถิตกุลนางคณินิต อัจยาธา นางสาวอารีรัตน์เขียวพุ่มพวง นายวิไลพรภูธิจันทร์นางสาวแววบัวจำรัดนางสาวสิริรัตน์ สุริรัตน์บัวจำรัด นางสายัน วงโพธา นายธนนัทนายณธนัท จิตมุต นายชะอ้อนโพ นางสาวเกิดทศะกิจทศะภูธิจันทร์นายชนากิ่งลางศาสตร์ นายสมปองขจัดภัยนางสาวเพ็ญนภาทวีสิน นางสมพักโชคธัญญาพิ